โอเคผมก็กราบสวัสดีนะวัยรุ่นทุกคนกันด้วยนะผมก็สำหรับวันนี้ที่ก็อยู่ในเว็บ ดี ไอ ดี Store Shop นะทุกคนสำหรับน้องๆคนไหนนะที่อยากได้ ไอ ดี นะผมในงบหลักสิบนะผมวันนี้พี่พาทุกคนมาอยู่กับเว็บนี้เลยนะทุกคนก็ก่อนอื่นเนี้ยผมเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยนะทุกคนก็เดี๋ยวต้องสมัครกันก่อนนะทุกคนแล้วก็วันนี้ใครอยากได้โค้ดนะผมเดี๋ยวพี่มีโค้ดมาแจกกันด้วยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวรอกันเลยนะทุกคน ถ้าด้านบนนะผมจะเป็น user อันที่สองจะเป็นรหัสผ่านนะผมอันที่สามก็จะเป็นยืนยันรหัสผ่านเหมือนกันนะทุกคนแล้วก็กดสมัครสมาชิกไปเลยนะครับพอกดสมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็ตอนนี้จะมีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะผมเติมเงินครบสองเก้าเก้าจะได้เครดิตคูณสองนะผมก็คือเติมอ่าสามร้อยก็ได้หกร้อยนะผมเติมห้าร้อยเราก็ได้พันหนึ่งทุกคนก็เราเอาไปจัด ไอ ดี ได้หลาย ไอ ดีเลยทุกคนก็ลองมาดูกันนะครับผมก็ใครที่แบบว่ามีชวนเพื่อนมาก็ มาเติมมาพร้อมกันมันก็จะได้เครดิตคูณสองนะทุกคน โอเคครับผมก็สำหรับนี้ครับผมวิธีการเติมเงินเว็บนี้นะผมก็จะเป็นการเติมแบบสองหัวนะทุกคนสำหรับใครที่เติมสองหัวไม่เป็นก็สามารถดูคลิปใน YouTube ได้นะทุกคนตอนนี้มันไอตรงเนี้ยคลิปสอนมันดูไม่ได้ทุกคนก็เดี๋ยวไปดูใน YouTube ได้นะครับทุกคนแล้วก็เอาลิงก์นะครับผมเอาลิงก์สองหัวมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมแค่นั้นง่ายๆนะครับผม โอเคแล้วก็นะครับสำหรับวิธีการเติมโค้ดเนี่ยผมก็ไปที่เติมโค้ดเนี่ยผมจะอยู่ข้างเติมเงินเลยนี่ครับผมแล้วก็ ใส่โค้ดตามที่พี่ใส่ได้เลยนะทุกคนก็เดี๋ยวพี่ใส่ให้ดูนะผมก็คือ ดี ไอ ดี ขีดอ่าเก้าหนึ่งนะทุกคนแล้วก็กด นี่ครับผมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนโอเคครับผมก็มา ตอนนี้นะครับผม พี่มีอยู่แปดสิบนะทุกคนนี่พี่ได้โค้ดมาแปดสิบไปทุกคนก็ใครได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันด้วยนะทุกคน ก็เลยครับผมมันก็จะมี ไอ ดี ที่แบบว่าเก้าสิบเก้านี่ครับผมเก้าสิบเก้าจะเป็นพวกหมวก F พวกอะไรอย่างนี้นะทุกคนแต่ว่ามี ไอ ดี ที่มันถูกกว่านั้นก็คือจะเป็น ไอ ดี สายนักแข่งนะผมนักแข่ง ไอ ดี ไฮสายไลท์ประมาณนี้เลยนะทุกคนโอเคครับผมก็เดี๋ยวเราไปจัดกันเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวพี่เลือกเป็น ไอ ดี สายนักแข่งดีกว่าครับทุกคน จัดครับทุกคนนี่ฮะ โอเคครับทุกคนก็พี่ก็ได้มาแล้วนะทุกคนสำหรับ ไอ ดี สายนักแข่งนะครับทุกคนก็จะเป็น ไอ ดี ที่เชื่อมเฟซนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันครับทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงบ้างครับทุกคนไปดูกันครับ โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะผมพี่ก็ได้ ไอ ดี มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนนี่ครับผมก็จะมีเป็น ไอ ดี นะครับสายนักแข่งแล้วผมก็จะมีหน้ากากไฟนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นหัวหน้ากากไฟเหมือนกันนะทุกคนแล้วก็จะมีเสื้อนักแข่งสีดำนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นกางเกงเรดไลท์นะครับผมแล้วก็ รองเท้าแตะนะผมมี หมัดไฟด้วยนะทุกคนแล้วก็จะมีปืนอัพเลเวลเจ็ดซึ่งเป็น เอ็ม พี สี่สิบ นั่นเองนะทุกคนและอย่างตึงนะทุกคนมีท่านี้ด้วยนะทุกคนนี่ฮะ สำหรับใครที่อยากได้ ไอ ดีแบบนี้นะผมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ใต้คลิปนะครับผมก็ลองมาสุ่มกันดูนะทุกคนนี่ฮะและอย่างตึงอะทุกคนดูดิ ตึงเกิน โอเคครับผมก็ประมาณนี้ผมก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งไว้ด้วยนะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าผมวันนี้บ๊ายบายครับ